สิ่งแรกที่พี่แนะนำเลยสำหรับคนเริ่มต้นทำธุรกิจก็คือให้ทำรายรับรายจ่ายธุรกิจไว้
อืม อืมอืมอืมสำคัญ
และต้องเป็นรายรับรายจ่ายที่แยกกับรายรับรายจ่ายส่วนตัวด้วยนะ
อ่า
แปลว่าเปิดบัญชีแยกกันไปเลยอย่ามาปนกัน
แยกไปเลย
เช่นฝ้ายอยากขายครีมถูกไหมอะแปลว่าบัญชีเนี้ยถ้ามีรายได้จากการขายครีมเข้ามาก็เข้าบัญชีนี้
อืมอืม
หรือฝ้ายจะเอาเงินเนี้ยไปเพื่อไปทำการตลาดไป ลงทุนทำ branding อะไรต่างๆปุ๊บก็จะใช้บัญชีเนี้ยในการจ่ายออกไปก็แยกออกไปเลยคือมีเงินอะไรเข้าอะไรออกไป
อืมอืม ทุกส่วนอืม ค่ะ
ฝ้ายบอกอ้าวแล้วอย่างนี้หนูจะเอาเงินที่ไหนมากินมาใช้อะคะ ฝ้ายก็ตัดเป็นเงินเดือน
<chuckles> อ่า
โอนเข้าบัญชีตัวเองไปแล้วเราจะสามารถอ๋อโอเคเดือนนี้ธุรกิจเนี้ยขายได้กี่บาท
อ่า อ่าค่ะ
มีรายจ่ายอะไรบ้างโอ้ยกำไรเยอะแล้ว
อ่า เออเออ
ให้เงินเดือนตัวเองเยอะขึ้นละกัน
<chuckles> โอเค
หรือจะไม่ให้ดีเดี๋ยวกำไรธุรกิจน้อยอ่ะเห็นไหมเราก็จะสวมหมวกเป็นภาพนั้น
อ่า ค่ะ
แต่ถ้าเกิดพอมาใช้ชีวิตประจำวันปุ๊บอ่ะฝ้ายก็สวมหมวกเป็นน้องฝ้าย
อืม น้องไป
ต้องเดินทางมีค่ากินค่าอาหารต่างๆปุ๊บฝ้ายก็จะโอเคเราจะบริหารจัดการเงินตรงนี้ยังไงบางคนแบบว่าหนูก็
ต้องค่าใช้จ่ายอ่า
ใช้ตัวหนูหนูก็ใช้บัญชีหนูนี่ในการขายของต่างๆ
เออ มันก็ไม่ไปไหนหรอกอะไรอ่า
หนูก็เอาเงินมากินมาใช้เองไม่ได้หรอคะ
เออ
มันก็ทำได้ไม่ผิดแต่เพียงแค่ว่าเราจะจัดการบริหารชีวิต ยากขึ้น
ยากขึ้น
เราก็จะไม่รู้ว่าธุรกิจนี้มันน่าสนใจไหมอะหรือทำธุรกิจไปเลยปุ๊บเอ๊ะแล้วสรุปว่าธุรกิจเนี้ยมันควรไปต่อหรือไม่ไปต่อดีอะ
อืมอืม
เพราะเราก็ไม่เห็นตัวเลขไงว่ามันกำไรหรือไม่กำไรเพราะเราใช้ปนกันไปแล้วดังนั้นต้องแยกออกและทำรายรับรายจ่ายไว้อันนี้คือจุดเริ่มต้นของคนการทำธุรกิจ
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ อ่า อืม อืม สวัสดีทุกคน ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเติมเงิน Podcast by AFTERKLASS ค่ะ วันนี้ฝ้ายก็มีหัวข้อที่น่าสนใจมากๆมาคุยให้ทุกคนได้ฟังกัน นั่นก็คือเป็นวัยรุ่นอยากเริ่มต้นธุรกิจทำยังไงดี ซึ่งว่าวัยรุ่น Gen Z อย่างเราเนาะก็เริ่มที่จะสนใจกันทำธุรกิจกันเยอะมากๆเลยค่ะ ซึ่งการทำธุรกิจมันก็มีตั้งแต่การขายของออนไลน์จนไปถึงเริ่มเปิดสตาร์ทอัพเจ๋งๆเนาะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาคุยกับพี่แก๊ปเปอร์เหมือนเดิมค่ะ วันนี้อยู่กับฝ้ายค่ะ
ครับและอยู่กับพี่แก๊ปเปอร์ Money Studio ครับ
ค่ะพี่แก๊ปก็วันนี้เราจะมาพูดถึงการทำธุรกิจกันเนาะ
พี่เชื่อว่าพอโลกมันหมุนเร็วขึ้นเนาะ
อืม
อินเทอร์เน็ตมันเข้ามาถึงเราง่ายขึ้นทุกคนมีแค่มือถือก็หาเงินเองได้แล้วอะ
ค่ะ ก็ทำธุรกิจได้แล้วด้วยอ่ะ
จริงๆพี่ว่าพวกนี้มันคือธุรกิจแหละ เนาะแล้วอยากจะบอกว่าเราเติมเงินมาหลาย
อืม
EP เนาะ
ค่ะ
EP เนี้ยจะเป็น EP ที่แบบเรามาเติมเงินในหนึ่ง skill ที่เรียกว่าเติม skill ในแง่ของการหารายได้
หารายได้
ก่อนนี้เรามีแบบการลงทุนฝากเงินใช่ไหมวันนี้จะมาคุยกันอีกหนึ่งขาในการหาเงินเข้ากระเป๋าเราหรือเติมเงินเข้ากระเป๋าเราเรียกว่าการทำธุรกิจ
อืม อืม อย่างพี่แก๊ปก็เองก็มีโอกาสที่ลองทำธุรกิจแล้วใช่ไหมอยากให้พี่แก๊ปเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเราควรรู้อะไรบ้างแล้วจุดเริ่มต้นเลยอะถ้าเราอยากทำธุรกิจอ่ะ
พี่ว่าทำธุรกิจอ่ะมันมีวิธีการ อยู่2แบบ
อืม
แบบที่1คือมาจากตัวเองก่อน
ค่ะ
เราชอบอะไรเราถนัดอะไรอยากทำอะไรตามความฝันน่ะ
อืม อืมอืม
กับอีกขาหนึ่งก็คือมองเห็นโอกาส
ค่ะ
ว่าแบบเฮ้ยตอนนี้ในตลาดเขาแบบ ต้องการอะไรกันบ้างเนอะมีตรงไหนที่แบบมีคนอยากซื้อเยอะๆมี demand เยอะๆอันนี้คือโอกาสที่เรามองเห็น
อืม อืม
แต่ทีนี้มันจะดีมากๆเลยถ้าเกิดสิ่งที่เราอยากทำ กับสิ่งที่ตลาดต้องการมันเป็นเรื่องเดียวกันเนี่ยไหมอันนี้คือ
อ่า
wisdom ที่แบบเฮ้ยถ้าเกิดเราเจอสิ่งนี้เมื่อไหร่แปลว่าอันนี้คือสิ่งที่ใช่แล้วควรเริ่มต้นทำธุรกิจเนอะ
อืม ไปต่อ อืมอืม
สมมติอาฝ้ายอยากทำธุรกิจอะไรตอนนี้
อ่ะถ้าหนูนึกไวๆเลยพี่แก๊ป
อ่า
ก็คือหนูเป็นคนที่ชอบเรื่องความสวยความงามชอบ skincare อะไรพวกนี้เนาะ
อ่า
ถ้าต้องทำธุรกิจจริงๆในอนาคตอาจจะอยากลองมีโอกาสทำแบรนด์เครื่องสำอาง
ใช่ไหม
อ่าค่ะ
เห็นไหมการที่ฝ้ายบอกมาว่าเฮ้ยฝ้ายอยากทำแบรนด์เครื่องสำอางเป็นเพราะว่าฝ้ายรักและหลงไหล
อืม อ่าใช่มาจากความชอบ
ใช่ไหมเราเฮ้ยเราชอบ เราอินกับสิ่งนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมโลกใบนี้ถึงไม่มีครีมสักกระปุกหนึ่งที่มันมีสารตัวนี้และทำให้เรา
อืม อ่า
หน้าใส
หน้าใสไร้สิว
หน้าเนียนมากขึ้นถูกต้องไหมเพราะเรารู้ไงว่าเอ้ยถ้าเกิดมันมีตัวนี้นะแต่ว่า ทำไมถึงไม่มีคนขายนี่แหละคือโอกาสที่เรามองเห็น
อืม อืมอืมอืม
และเป็นสิ่งที่เราอยากทำ แล้วถ้าเกิดเราเอาไปเทสแล้วว่าเฮ้ยตลาดก็อยากได้สิ่งนี้เหมือนกันนี่นา
อืมอืม
แปลว่าเราก็จะเจอจุดแล้วว่าเอ้ยสิ่งนี้น่ามีขายและเป็นธุรกิจของเรา
อืมอืมอืม
เห็นภาพปะอันนี้คือจุดเริ่มต้นง่ายๆเลยคือหนึ่งเราชอบไหมตลาดต้องการไหม
อืม
เนอะทีนี้พี่ให้เคล็ดลับอย่างหนึ่งคือการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเนี่ยพี่ให้สมการหนึ่ง
อ่า
สมการได้ประกอบไปด้วยหนึ่ง ต้องมีความฝัน
อ่า
นะมีความฝันเลยทำธุรกิจไม่มีความฝันไม่ได้
อืม
นะอันที่สองคือต้องมีแผนการ
อ่าสำคัญมาก
บวกแผนการเนะซึ่งแผนการต้องเป็นแผนการที่ทำให้ธุรกิจนี้เราเติบโตไปได้ แต่ว่าระหว่างทางเนี้ยเราจะต้องพัฒนาตัวเอง
อืม ตลอดเวลา
พัฒนาธุรกิจ
ค่ะ
นะเพื่อให้มันโตไปได้
อืม
อันที่3เลยคือต้องมีวินัย
อืม
อันนี้สำคัญมากหลายๆอย่างคือแบบพอเราเริ่มทำปุ๊บผ่านไป3เดือนแล้วขายไม่ได้เลยไม่ work เลย
พอแล้วอะอันนี้ก็ ไม่ดี
พอแล้วเนอะผ่านไปปีนึงไม่เห็นดีเลยพอแล้วอย่างเงี้ย
ไม่ดี อ่าอ่า
พอเราไม่มีวินัยปุ๊บเนี่ยเราก็จะ ไม่ประสบความสำเร็จ
หนึ่งสมการสามตัวแปรที่พี่แก๊ปมอบให้กับทุกคนที่สนใจอยากทำธุรกิจเนาะ
อ่ะ
อืมอันนี้ก็คือพอเรารู้แล้วแหละว่าเราอยากทำอะไร
อืม
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามีแบบ business idea มาแจกทุกคนด้วยแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เรามารู้ก่อนแล้วกันว่าเราควรมีอะไรอีกสำหรับการทำธุรกิจเนาะอ่ะหลังจากเรารู้แล้วค่ะเราควรทำอะไรต่อคะพี่แก๊ป
อ่า
สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือแบบแหล่งเงินหรือเปล่าเพราะว่าการทำธุรกิจทุกอย่างอ่ะมันก็ต้องมีต้นทุนของมันซึ่งที่สำคัญก็คือเงิน
อ่า จุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจเนี่ยส่วนตัวพี่นะพี่มองอย่างนี้ว่า
ค่ะ
พี่ยังไม่อยากให้เริ่มต้นลงทุนด้วยซ้ำ
อืม
อาจจะใช้ความรู้ความสามารถของเราก่อน เงินเป็นศูนย์
อืม
แล้วเราสามารถที่จะเฮ้ยลองทำดูสิ่งนั้นซิว่าเฮ้ยเราสามารถทำได้ไหม
อืม
ทำแล้วชอบไหมทำแล้วหาเงินได้หรือเปล่า
อ่า อ่า
แล้วเราค่อยต่อยอดกันแบบสมมติเริ่มหาทำงานหาเงินได้ปุ๊บเก็บได้สักประมาณ10,000 20,000เราอาจจะเริ่มต้นในการขยายแล้วเฮ้ยไปซื้อของมาขาย
ค่ะ
พอซื้อของมาขายปุ๊บมันเริ่มมีต้นทุนแล้วใช่ไหม
อืม อืม
ก็เริ่มซื้อของมาขายปุ๊บก็เริ่มขายได้พอขายได้อีกสักก้อนหนึ่งปุ๊บเราอาจจะเริ่มเก็บเงินมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ขยายธุรกิจเปลี่ยนจากขายของออนไลน์ไปมีหน้าร้านไหม
อืม อืม
เห็นป่ะคือ stage ของธุรกิจมันก็จะมีการโตของมันขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันพอโตขึ้นเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยพอมามองในมิติของการหาแหล่งเงินทุนแล้ว
ค่ะ
พี่ก็บอกว่าแหล่งเงินทุนที่จะเอามาใช้อ่ะ
อืม
มันมีเครื่องมือให้น้องฝ้ายเลือกอยู่2แบบ
อ่าโอเค
หนึ่งคือเงินตัวเอง
ค่ะ
กับ2คือเงินกู้
ทุน อ่า
เนี่ยไหมเงินตัวเองเนี่ยก็คืออ่ะเราเก็บหอมรอมริบมาเรื่อยๆถูกต้องไหม หรืออาจจะเป็นเงินตัวเองในอีกมุมหนึ่งก็คือหุ้นส่วน
อืมค่ะค่ะ
หุ้นส่วนก็คือสมมุติว่าฝ้ายอยากจะเปิดร้านกาแฟสักร้านหนึ่งร้านคาเฟ่สักร้านหนึ่งต้องใช้เงินสักล้านหนึ่ง
อืมอืม
อ่ะ ฝ้ายมีแค่500,000 ฝ้ายมาชวนพี่พี่แก๊ปมาเป็นหุ้นส่วนกันอ่ะคนละ500,000พี่ก็เป็นหุ้นส่วนกับฝ้าย
อ่า อืม ค่ะ
ถ้ามีกำไรก็แบ่งกัน
แบ่งกันอืม
อ่ะ ถ้าขาดทุนก็รับความเสี่ยงด้วยกัน
รับความเสี่ยงนะ
เนี่ยไหมอันนี้คือการหาแหล่งเงินทุน
ค่ะ
นะหรืออีกแบบหนึ่งก็คือหาแหล่งเงินทุนจากเดี๋ยวนี้มันจะมีรายการแข่งขันต่างๆเคยเห็นไหมที่แบบว่า
อ่า
วันนี้เอาธุรกิจนี้มาขาย
อืมอืมอืมเคยดูเคยดู
ต้องการเงิน1 ล้านบาทแลกกับหุ้น 50%
อ่า
อันนี้ก็เหมือนก็คือการเป็นการหาแหล่งเงินทุนเหมือนกัน
เป็นแบบแชร์หาคน
ในรูปแบบของการหาหุ้นส่วนเข้ามา
อืมอืม
อันนี้ก็เป็นรูปแบบของการหาเงินนะอันนี้คือแบบที่1คือใช้เงินตัวเอง
ใช้เงินตัวเอง
อีกแบบหนึ่งก็คือเรียกว่าเงินกู้
อืม
เงินกู้ก็คือไม่อยากที่จะไปแข่งขันไม่อยากที่จะไปยืมใครฉันยืมคนเดียวฉันเป็นภาระคนเดียวพอก็ไปยืมแบงก์
อืม อืมอืม
อ่ะฮะ แบงก์ก็ปล่อยเงินกู้ออกมาแต่แทนที่ปล่อยเงินกู้ปุ๊บเราก็ต้องเข้าใจข้อดีข้อเสียเนาะ
ค่ะ
เงินอาจจะได้เร็วอยากได้ 500,000 ปุ๊บไม่ต้องไปแข่งกับใครไม่เสียเวลา
อืมอืมอืม อืมได้เลย
ได้เงินมาเลย 500,000
อืม
แต่ก็แลกมากับ
แลกมากับความเสี่ยง
ดอกเบี้ย ดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายเพราะว่าทันทีที่กู้มาปุ๊บมันเริ่มมี
อืม
fixed cost เกิดขึ้นแล้ว
อ๋อ
ต้นทุนประจำเลย
อืม
ขายได้ไม่ได้ไม่รู้กำไรขาดทุนไม่รู้
อืม <chuckles>
แบงก์บอกว่าถึงเวลาคุณต้องจ่ายก็ต้องจ่าย
ต้องจ่ายก็คือต้องจ่ายอ่าฮะ
เนี่ยปะ ซึ่งพี่เชื่อว่า stage ของการทำธุรกิจมันก็เห็นมีการเติบโตของมัน
อืมอืม
stage ของการที่จะหาแหล่งเงินทุนก็มีวิธีการของมันเหมือนกัน
ค่ะ
อย่าไปเริ่มต้นจากการธุรกิจปุ๊บอุ้ยกู้เลย
อืม อืมอืมก็จะเสี่ยงเกินไปเนาะยิ่งแบบคนถ้าแบบคนที่ดูคลิปนี้ยังเป็นวัยรุ่นด้วยมันเสี่ยงเกินไป
เรายังไม่มั่นใจเลยอะ ใช่ไหม เหมือนฝ้ายบอกว่าฝ้ายอยากที่จะขายครีมถูกต้องไหมวันแรกเลยอยู่ๆฝ้ายอยากจะไปกู้เงินมาล้านหนึ่งเพื่อที่จะมาเปิดขายครีมเลยทั้งที่ไม่เคยขายมาก่อนปะ
ค่ะ อ่าเราไม่รู้เลยเนาะแบบมันอาจจะเจ๊งก็ได้อะแล้วทีนี้ก็ซวยเลย
ใช่ไหม ถูกต้องไหมก็อาจจะเริ่มแบบซื้อมาสัก5กระปุก10กระปุกแล้วลองขาย
ใช่ อืมอืมอืม
ขายได้ปุ๊บเฮ้ยเริ่มมาเปลี่ยนเป็นล็อตใหญ่ พอล็อตใหญ่ปุ๊บอาจจะต้องใช้เงินสัก100,000
อืม
แสนเงินงั้นเริ่มเก็บเงิน
ถ้าเก็บเงินก่อนเราไปกู้ก็ไม่ผิดเพราะว่ามันอาจจะเป็นการหาแหล่งเงินทุนในจำนวนที่มากเพื่อต่อยอดธุรกิจ
แล้วก็ไปซื้อ ถูกต้องไหม ถูกต้อง ถูกต้อง
มากกว่า
และในวันที่กู้อ่ะพี่ให้เคล็ดลับอย่างหนึ่งคือเราต้องมั่นใจว่าของเราอ่ะจะขายได้ดีหรือขายได้ไม่ดี
อืมอืม อืมอืม
เนอะแล้วขายได้กำไรหรือไม่กำไรด้วย
ค่ะ
จริงป่ะเพราะถ้าเกิดกู้มาแล้วเรายังไม่มีกำไรแต่ยังคงต้องจ่ายดอกเบี้ยโอ้โหเครียดเลยนะ
ค่ะ อืม หนักเลย
นะ
โอเคก็คือสองทางหลักๆก็คือเลือกให้เหมาะสมกับเราแต่อย่างพี่แกบอกสมมติใครที่อยากกู้จริงๆก็อยากให้มั่นใจก่อนเราอาจจะมีฐานธุรกิจของเราอยู่แล้วแค่อยากนำไปต่อยอดและมั่นใจว่ามันจะได้กำไรกลับมาคืนในสิ่งที่เราไปกู้มานั่นเอง
อืม อืม อืม
แล้วนอกจากที่พอเรามีแหล่งเงินทุนแล้วอะพี่แก๊ปเราควรจะบริหารจัดการเอาเงินตรงเนี้ยแบ่งยังไงไปทำธุรกิจหรือว่าเราควรแบบลงไปเท่าไหร่
พี่ให้เป็นข้อคิดของพี่แล้วกันเป็นข้อควรระวังก็คือว่าอันที่หนึ่งเมื่อกี้พี่บอกไปแล้วเนอะก็คือ
อืม
ให้เริ่มต้นจากทุนที่ตัวเองมีก่อน
ค่ะ
อาจจะแบบไม่ต้องถ้าเริ่มต้นจากการไม่ใช้เงินได้ยิ่งดี
อืมก็อย่างเมื่อกี้อาๆ
นะเพราะว่าต้นทุนเป็นศูนย์แต่เราสามารถหาเงินได้ถูกต้องไหม
อืมๆ
ทีนี้ถามว่าเอ๊ะแล้วนอกเหนือจากแหล่งเงินทุนที่เป็นเงินแล้วมีอะไรอีก
อืม
บางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยเริ่มต้นทำธุรกิจไม่ต้องมีเงินจริงๆนอกเหนือจากเงินแล้วมันมีเรื่องของเวลา
อาๆๆค่ะ
มีเงินของเราเวลาของเราใช่ป่ะ เราอาจจะรู้จักใครเป็น connection ก็สามารถที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจได้นึกออกไหม
อืม คือฝ้ายเคยแบบมีโอกาสคุยกับพี่คนนึงเหมือนกันเขาบอกว่าคือเขามีโอกาสไปเรียนต่างประเทศแต่ว่าคือเขาอยากทำ
อืม
business นี่แหละค่ะแต่ว่าเขาเลือกที่จะอยู่ไทยเพราะว่าเขาบอกว่ารู้สึกว่า
อืม
connection มันเป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม
ถ้าแบบเขาอยากจะทำธุรกิจในไทยต่ออืม
อืม connection น่ะมันจะช่วยให้เราต่อยอดธุรกิจได้หรือมันสามารถเริ่มต้นทำธุรกิจได้ง่ายขึ้นจากการที่เรารู้จักใคร
อืมอืม ง่ายอืมอืม ค่ะใช่
เนอะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะจะรู้จักใคร ก็ไม่ดีเท่ารู้จักตัวเอง
อืม
นั่นคือมันย้อนกลับไปข้อที่หนึ่งคือทำธุรกิจปุ๊บเราต้องรู้ก่อนว่า
ว่า
เราเป็นใคร
เราทำอะไรได้ดี
เราอยากทำอะไรได้ดีถูกต้องไหม
อืมอืมค่ะ
คือถ้าเกิดเรามี connection ที่ดีมากเลยนะ แต่เราทำเรื่องนี้ได้ไม่เก่งเลยอ่ะ
อืมอืมอืม
สุดท้ายสิ่งนี้ก็ไม่เกิดอยู่ดี
ค่ะ
เงินเป็นทุน
อืม
เวลาเป็นทุน
เวลาเป็น
connection เป็นทุน
เป็นทุน
เหมือนกันสำรวจตัวเองว่าเฮ้ยเรามีอะไรที่เราสามารถที่จะหยิบเริ่มต้นในการทำธุรกิจได้
อ่า รู้ได้ไหมโอเค
อันที่3เท่าที่พี่ทำธุรกิจมาพี่รู้สึกว่า หลายๆคนพอทำธุรกิจปุ๊บจะมองหาแล้วว่าเริ่มต้นทำธุรกิจเนี้ยได้กำไรกี่บาท
อืม อืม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 
แต่จริงๆแล้วคนทำธุรกิจจริงๆอ่ะเขาไม่ได้มองอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นเขามองว่าจุดเริ่มต้นคือวันนี้เริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยฉันยอมขาดทุนมากสุดเท่าไหร่
อ๋อ
เนี่ยหรอไหมคือสมมุติว่า วันที่ทำธุรกิจวันแรกปุ๊บพี่มีเงินในกระเป๋า100,000
อืม
โอเคพี่มั่นใจแล้วว่าไอเดียพี่คือแบบนี้จะขายใครขายยังไงขายกี่บาทแล้วพี่ก็จะทั้งถามตัวเองว่าวันนี้ถ้า
ค่ะ
100,000 บาทเนี้ยทำไปแล้วเจ๊งรับได้ไหม
เจ๊ อาเอาเคยได้ยินเหมือนกัน
เข้าใจไหม
อืมอืมเข้าใจ
คือแต่ถ้าเกิดเรามองแต่ว่าอุ้ยทำธุรกิจหวังกำไรแหละ
อืมอืม
แต่ให้มองเป็นภาพที่2แต่ภาพที่1 คือวันนี้ถ้าเกิด100,000เสียไปโอเคเป็นคือค่าเรียนรู้ของเราและทำอย่างเงี้ยเราจะมีภูมิคุ้มกัน
อืม อืม
ว่าเราทำธุรกิจปุ๊บเนี่ยเราจะไม่เอาเงินจากการไปกู้ยืมขายบ้านขายรถมาทำธุรกิจแล้วเราทำธุรกิจด้วยความมั่นใจมากขึ้น
ค่ะ
เก็ตนะ อีกข้อหนึ่งที่พี่อยากฝากไว้ก็คือ
อืม
เวลาทำธุรกิจอะ ให้เรา control ในสิ่งที่เรา control ได้หรือควบคุมได้
อืมอืม
ก็ย้อนกลับไปเมื่อสักครู่นี้เลย ถ้าเกิดเงินนั้นเราควบคุมได้
อืม
เวลานั้นเราควบคุมได้ไหมเรามีเวลาในการทำธุรกิจมากน้อยแค่ไหน
เวลา อา
connection เนี้ยเราสามารถ control หรือควบคุมได้มากน้อยแค่ไหน
อาค่ะ
เราควบคุมเฉพาะสิ่งที่เราควบคุมได้แค่นี้พอแล้ว
อืมอืม
เรื่องอื่นปัจจัยภายนอกต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองเรื่องเศรษฐกิจอะไรต่างๆมองเป็นภาพที่2
อืมอืม
แต่ภาพหลักที่และภาพแรกในการวางแผนธุรกิจนะทำธุรกิจปุ๊บเนี่ยให้มองว่า
อืม
ถ้าเกิดเราทำแบบนี้แล้วสิ่งนี้ควบคุมได้ ให้เริ่มต้นทำสิ่งนั้นก่อน
ถ้าเราแบบมีฐานธุรกิจที่ดีถ้าเราแบบทำธุรกิจของเราออกมาให้ดีมีฐานบริษัทที่ดี
ถูกต้อง
ยังไงคิดว่าถ้าเรามีฐานดียังไงมันก็จะมีโอกาสไปรอดต่อไป
ใช่แต่ถ้าเกิดสิ่งที่เราควบคุมได้เรายังไม่มั่นใจกับสิ่งที่เราควบคุมได้เลยอะ
อ้อๆอืมอันนั้นจะ
แปลว่าธุรกิจยังไม่ควรเริ่มไหม
ไม่ควร
ไม่ควรเริ่มตั้งแต่แรก
ไม่ควรอืม
ถูกต้องไหมเราจะไปหวังว่าโอ้ยเดี๋ยวเศรษฐกิจมันจะขึ้นเดี๋ยว
อืม
การเมืองจะดีขึ้นอย่าไปหวังภาพนั้นอันนี้คือภาพที่2เลย
อืม อืมอืม ภาพ
เอาของตัวเองให้ดีก่อนว่าเฮ้ยเรามั่นใจว่าเงินเวลาและ
อืม
connection ที่เรามีสามารถเกิดขึ้นธุรกิจได้
อืม
ที่เหลือคือเป็นปัจจัยเสริม
อืม
ให้มองภาพนี้ไว้
แล้วก็แบบพี่แก๊ปบอกว่าให้เราควบคุมเฉพาะสิ่งที่เราแบบทำได้อะ
เนาะ อืม
ก็คือสมมติว่า สมมติเราอยากทำธุรกิจแต่ว่าเราทางด้านนี้แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้แบบมีความรู้ทางด้านนั้นมากอะไรเงี้ย
อืม
ก็การหา partner ก็เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
อืม
พอเราเริ่มทำธุรกิจเขาบอกว่ามันเหมือนกับการต่อจิ๊กซอว์
อืม
คือไม่มีใครเริ่มต้นทำธุรกิจแล้วมีภาพจิ๊กซอว์ตัวเองครบ100 ชิ้นหรอก
ครบอืมอืม
เนอะไหมเราอาจจะมีสักแต่ต้องมีเริ่มต้นสัก50ชิ้นนะเนอะไหม
อ่า
อีก50ชิ้นที่เหลือเดี๋ยวเราไปตามหา
ได
ชิ้นเนี้ยคนนี้เก่งเรื่องนี้เฮ้ยมาทำด้วยกัน
้ อืมอืม
ชิ้นนี้เก่งนี้มาทำด้วยกัน
อืม
เรามีไอเดียของเราแล้วตอนนี้ไปขายแล้วกลับมาทำด้วยกัน
อืมอืม
อย่างเงี้ยแล้วเราค่อยๆต่อให้ครบทั้ง100ชิ้นเป็นธุรกิจที่สมบูรณ์
อืม อืม อันนี้ก็เป็นข้อควรระวังทั้งหมดสำหรับคนที่ทำธุรกิจแล้วก็อยากจะเริ่มต้นเนาะ
อืม นะ
หลังจากที่เรารู้แหล่งเงินทุนแล้วเนาะเราสามารถหาเงินทุนได้แล้วแล้วเราควรบริหารจัดการเงินพวกนั้นยังไงพี่แก๊ปพี่แกแนะนำยังไงบ้าง
อืม โอเค พอทำธุรกิจนี้มันหนีไม่พ้นมีเงินไหลเข้ากับเงินไหลออกในธุรกิจถูกต้องไหม
อืม ค่ะ
ดังนั้นสิ่งแรกที่พี่แนะนำเลยสำหรับคนเริ่มต้นทำธุรกิจก็คือให้ทำรายรับรายจ่ายธุรกิจไว้
อืม อืมอืมอืมสำคัญ
และต้องเป็นรายรับรายจ่ายที่แยกกับรายรับรายจ่ายส่วนตัวด้วยนะ
อ่า
แปลว่าเปิดบัญชีแยกกันไปเลยอย่ามาปนกันเนอะไม่งั้นกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาเราจะปนกันเราจะไปเอากำไรจากธุรกิจอะมาซื้ออาหารกินของตัวเองเงี้ยเข้าใจปะ
แยกไปเลยอืมโอเค <laughs> อันนี้ก็ไม่ได้เดี๋ยวกำไรหายไปไหนไม่รู้ตัว
แล้วเราก็ ธุรกิจเราก็จะไม่โตสักทีหนึ่งเนอะไหม
อ่าค่ะ
ดังนั้นสิ่งแรกที่ควรทำคือทำบันทึกรายรับรายจ่าย
อืม
ของธุรกิจเราไว้
อืม
เฮ้ยบัญชีเนี้ยฉันตั้งมาเพื่อที่จะสำหรับธุรกิจอย่างเดียวเช่นฝ้ายอยากขายครีมถูกไหมอะแปลว่าบัญชีเนี้ยถ้ามีรายได้จากการขายครีมเข้ามาก็เข้าบัญชีนี้
อืมอืม
หรือฝ้ายจะเอาเงินเนี้ยไปเพื่อไปทำการตลาดไป ลงทุนทำ branding อะไรต่างๆปุ๊บก็จะใช้บัญชีเนี้ยในการจ่ายออกไป
อืมอืม อืมแยกไปเลย
เนอะป่ะ ก็แยกออกไปเลยคือมีเงินไหลเข้าอะไรออกไป
ทุกส่วนอืม ค่ะ
ฝ้ายบอกอ้าวแล้วอย่างนี้หนูจะเอาเงินที่ไหนมากินมาใช้อะคะ ฝ้ายก็ตัดเป็นเงินเดือน
<laughs> อ่า
ตัดเป็นเงินเดือนโอนเข้าบัญชีตัวเองไปแล้ว
ก็คือถ้าอยากเอาแบบรายได้จากธุรกิจมาใช้ในชีวิตประจำวันก็ตัดออกมาเลยให้ชัดเจนว่าเท่าไหร่เท่าไหร่
ใช่ ใช่แล้วเราจะสามารถอ๋อโอเคเดือนนี้ธุรกิจเนี้ยขายได้กี่บาท
อ่า อ่าค่ะ
มีรายจ่ายอะไรบ้างรายจ่ายมีเงินให้ตัวเอง
อืม
5,000 โอ๊ยกำไรเยอะแล้ว
อ่า เออเออ
ให้เงินเดือนตัวเองเยอะขึ้นละกัน หรือจะไม่ให้ดีเดี๋ยวกำไรธุรกิจน้อยอ่ะเห็นไหมเราก็จะสวมหมวกเป็นภาพนั้น
<laughs> โอเค อ่า ค่ะ
แต่ถ้าเกิดพอมาใช้ชีวิตประจำวันปุ๊บอ่ะฝ้ายก็สวมหมวกเป็นน้องฝ้าย
อืม น้องไป
ต้องเดินทางมีค่ากินค่าอาหารต่างๆปุ๊บฝ้ายก็จะโอเคเราจะบริหารจัดการเงินตรงนี้ยังไง
ต้องค่าใช้จ่ายอ่า ค่ะ
ใช่ป่ะให้แยกกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวา
อืมอืม
และเริ่มต้นทำรายรับรายจ่ายตัวเองไว้อันนี้คือจุดเริ่มต้นของคนการทำธุรกิจ
อืม อืม
อันนี้ยังไม่ต้องพูดถึงแบบจะเปิดบริษัทไม่เปิดบริษัทนะ
อ่าอ่าอ่า
พี่ว่าซื้อมาขายไปจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์พี่ว่าก็ต้องทำสิ่งนี้
อ๋ออ๋อ อ่าอืม
เนอะ บางคนแบบว่าหนูก็ ใช้ตัวหนูหนูก็ใช้บัญชีหนูนี่ในการขายของต่างๆ
เออมันเงินมันก็ไม่ไปไหนหรอกอะไรอ่า
หนูก็เอาเงินมากินมาใช้เองไม่ได้หรอคะ
เออ
มันก็ทำได้ไม่ผิดแต่เพียงแค่ว่าเราจะจัดการบริหารชีวิต ยากขึ้น
ยากขึ้น
เราก็จะไม่รู้ว่าธุรกิจนี้มันน่าสนใจไหมอะ
อืมมันแบบได้กำไรหรือขาดทุนยังไงมันจะแบบไม่ชัดเจนเนาะ
สุดท้ายแล้ว ใช่ ถูกต้องหรือ
ไม่รู้ว่าควรไปต่อไหมอืมอืม
ทำธุรกิจไปเลยปุ๊บเอ๊ะแล้วสรุปว่าธุรกิจเนี้ยมันควรไปต่อหรือไม่ไปต่อดีอะ
อืมอืม
เพราะเราก็ไม่เห็นตัวเลขไงว่ามันกำไรหรือไม่กำไร
ค่ะค่ะ ใช่ใช่
เพราะเราใช้ปนกันไปแล้วดังนั้นต้องแยกออกและทำรายรับรายจ่ายไว้
อ่า อืม อ่าแล้วก็
อีกอันนึงที่ต้องระวัง
ค่ะ
คือพอเราต้องทำรายรับรายจ่ายปุ๊บหรือว่ามีรายได้เข้ามาปุ๊บเนี่ยแน่นอนมันเริ่มมีหน้าที่อย่างนึงที่มันเกิดขึ้นที่เรียกว่าภาษี
อืม อืมโอเค <laughs> ทำไมพี่แก๊ปต้องทำหน้าอย่างงี้
ยิ้มเลยใช่ไหม <laughs> เนอะแต่คือพี่อยากจะย้ำกับน้องๆแบบนี้เลยนะว่าภาษีให้มองว่ามันคือหน้าที่
<laughs> ภาษี อืม อืม อืม
ของคนคนหนึ่งที่เกิดมาแล้วมีรายได้
อืม
กฎหมายบอกไว้ว่าคนไทยมีหน้าที่เสียภาษีและทำแบบไหนให้มันถูกต้องและดีกับเราที่สุดแล้วก็ดีกับภาครัฐที่สุดมากกว่า
อ่า อืมอืม
เราก็ต้องเข้าใจเงื่อนไขเอาง่ายๆอย่างนี้เลยคืออย่างแรกถ้าเกิดฝ้ายทำธุรกิจขายของออนไลน์ฝ้ายเริ่มมีรายได้ถึง
อืม
60,000 บาทต่อปี
อ่าต่อปีอืมอืมอืม
มีหน้าที่ในการยื่น ให้สรรพากรรู้แล้วว่าฉันมีรายได้ถึงแล้วนะแต่จะเสียไม่เสียอีกเรื่องนึงนะ
ก็คือยื่นไป
เห็นไหม
อ๋อ
แค่ยื่นให้รู้ว่าโอเคฉันมีที่เสียฉันมีที่ในการยื่นแล้วแต่ถ้าเกิดขายเล่นๆขายลองดูอะแล้วยังไม่ถึง
อ๋ออ๋อ
60,000 ต่อปีอะประเมินแล้วไม่ถึงก็ยังไม่ต้องยื่นอันนี้ไม่ผิดอะไรทีนี้เสียไม่เสียเนี่ยพี่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเป็นการเติมเงินแล้วกันเนอะภาษีอ่ะมันมีอยู่2แบบ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อืมอืม อ่าโอเคค่ะ
เขาเรียกว่าเอาคำศัพท์ไปก่อน
โอเคได้
ภาษีบุคคลธรรมดา
โอเคอันนี้รู้จัก
กับภาษีนิติบุคคล
อ๋อ
พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านเลยคือภาษีบุคคลธรรมดาก็คือเงินไหลเข้าบัญชีตัวเองอ่ะ
อืมส่วนตัว
ส่วนตัวเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดภาษีนิติบุคคลนี่คือเงินไหลเข้าบัญชีบริษัท
โอเค อ่า ค่ะ อ่าโอเค
เนี่ยหรอไหม
อืมอืมอืม
ซึ่งถามว่าทำไมต้องรู้พี่แก๊ป
อืม
ที่ต้องรู้เพราะว่ารูปแบบของการคำนวณการเสียภาษีไม่เหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าดูก่อนนะถ้าเกิดเป็นบุคคลธรรมดา
อ่า ค่ะ
เสียภาษีคำนวณจากรายได้
ใช่คำนวณจากรายได้เป็น
ฝ้ายหาเงินได้มากฝ้ายเสียภาษีมาก
อืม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 
อ่าฮะและภาษีเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นตามรายได้ด้วยเขาเรียกว่าขั้นบันได
รายได้ ค่ะ
ตั้งแต่ 0% 5% 10 15 จนถึง 35%
อืม อืมก็คือถ้ามีรายได้มากก็ต้องเสียมากสูงสุดตอนนี้อยู่ที่35%เลยเนาะอืม
ถูกต้อง ถูกต้องแต่ถ้าเกิดทำธุรกิจจดบริษัทเปิดบริษัทเรียบร้อยมีรายได้รายจ่ายเรียบร้อยเขาบอกว่าภาษีในการทำธุรกิจนี้เสียจากกำไร
ค่ะ อืม อืม อ่า
กำไรมากเสียมากกำไรน้อยเสียน้อย
อ่าคล้ายๆกัน
ก็แปลว่าอะไรก่อนที่มันจะมากำไรคือมันมีรายได้หักรายจ่ายเรียบร้อย
ค่ะรายจ่ายค่ะฮะ
แปลว่า
อืม
อาจจะมีเคสที่ว่าหารายได้ได้มากเลย
อืม
แต่รายจ่ายฉันก็เยอะมากเหมือนกัน
อืม
กำไรก็เลยน้อยก็เลยเสียภาษีน้อย
อืม
เห็นไหม
โอเค
ดังนั้นเราก็ต้องรู้ว่าวิธีการคำนวณมันคำนวณต่างกันแบบนี้
ต่างกัน อืม
นะ
อ่ะแล้วถ้าวันนี้ฝ้ายอยากจะขายของออนไลน์พี่แก๊ปฝ้ายมีคำถามว่าฝ้ายควรจะเอาเงินเนี่ยเข้าบัญชีตัวเองหรือว่าแบบฝ้ายควรจะไปเปิดบริษัทมันจะมีแบบส่วนได้ส่วนเสียข้อดีข้อเสียต่างกันไหมจากการที่เสียภาษีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอเคคือพี่มองอย่างนี้
อืม
ในช่วงแรกของการเริ่มทำธุรกิจสมมติอ่ะฝ้ายอยากที่จะแบบเป็นเจ้าของแบรนด์ในการขายครีมถูกต้องไหม
ค่ะ อืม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 
แรกๆฝ้ายอาจจะซื้อมาขายไปตีตาแบรนด์ตัวเองก่อนใช่ป่ะแล้วก็ลองขายดู
อืมอืม อืม
ช่วงแรกที่เรา test ตลาดอะพี่ว่าก็เอาเงินเข้าบัญชีตัวเอง
อืม ไปก่อนโอเค
จนถึงแบบเฮ้ยเงินมาถึงจุดหนึ่งแล้วที่แบบต่อปีมันได้เกินประมาณสักแสนสองแสนแล้ว
อืมอืม
ฝ้ายรู้สึกมั่นใจไอ้คำว่าแสนสองแสนนะไม่ได้แปลว่ารายได้นะมันคือความมั่นใจว่าเฮ้ยธุรกิจนี้มันรอด
อืม มันจะไปต่อได้โอเค
ใช่ป่ะ ฝ้ายเลยเห็นภาพว่าเฮ้ย200,000เนี่ยถ้าเกิดมันไปสักจาก200,000กลายเป็นล้านหนึ่งอ่ะ
อืม
แปลว่ามันทำได้
อืม
พอทำได้ปุ๊บการจะไปล้านหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันต้องมีต้นทุนแล้วมันต้องเริ่มจ้างคนไหมมีที่เก็บของไหมมีคลังไหมต่างๆถูกต้องไหมนั่นคือจุดเริ่มต้นของการที่จะเริ่มคิดแล้วว่าเออว่ะคุ้มค่าที่จะจดบริษัทดีไหม
อืมอืมอืม อ่าอืมอืมค่ะเข้าใจ
เนี่ยไหมมันจะเป็น step หนึ่ง ทีนี้พอเปิดบริษัทปุ๊บเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียของมันเหมือนกันนะพี่เอาข้อดีก่อนข้อดีของการเปิดบริษัทก็คือว่าพอเราเปิดบริษัทปุ๊บเนี่ยมันทำในนามนิติบุคคล
ค่ะ
นั่นหมายความว่ามันเป็นทีมงานคณะบุคคลกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
อืม
ที่จะตั้งขึ้นมา อย่างถูกกฎหมายความรับผิดรับชอบอ่ะมันเกิดขึ้นกับคณะบุคคล
อ่า
กับกลุ่มคนนี้สมมุติเกิด worst case มันมีความเสี่ยงอะไรขึ้นมาปุ๊บธุรกิจนี้มันเจ๊ง
ค่ะ
ก็จะเป็นคณะบุคคลนี้รับผิดชอบ
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ปิดธุรกิจนี้ไป
อ่า
บนเส้นที่เรียกว่า เขาเรียกว่าจำกัดความเสี่ยง
อ๋ออ๋อ
ที่เกิดขึ้นไว้ มันถึงชื่อคำว่าบริษัทจำกัดไงคือจำกัดความเสี่ยงไว้
อ่า อ๋ออ๋ออ๋ออ่า
เห็นไหมแต่ถ้าเกิดฝ้ายทำธุรกิจคนเดียว
อืม
สมมุติว่ามีการฟ้องร้องมีคดีเกิดอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันลงในนามชื่อฝ้ายคนเดียวเลยแปลว่าฝ้ายอาจจะมีสิทธิ์ในการขายบ้านขายรถทั้งหมดทิ้งที่เป็นชื่อฝ้ายทั้งหมด
อ่า อ้าว
เพื่อมาจัดการธุรกิจนี้
มา ปกโอเค
สูงสุดคือฝ้ายล้มละลายไป เดี๋ยวป่ะแต่ถ้าเกิดพอมีบริษัทปุ๊บเหมือนกับมันมีเส้นหนึ่งกั้นไว้ให้อะ
อืม มันมีเส้นจำกัดความเสี่ยง
ว่าเฮ้ย ต่ำไปกว่านี้ไม่ได้
อ่า
ดังนั้นการเปิดบริษัทคือมันมีข้อดีตรงนี้คือมันมีการจำกัดความเสี่ยงไว้ให้กับเรา
อืมอืม อืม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 
พอเห็นภาพไหม อันนี้คือข้อดีของการเปิดบริษัทนะ
บริษัทจำกัด
พอเสร็จปุ๊บนอกเหนือจากนั้นคือมันมีการจำกัดความเสี่ยงแล้วมันมีเรื่องของแบบความน่าเชื่อถือ
อืม
ฝ้ายไปดีลงานอยากจะไปแบบดีลกับบริษัทเกาหลีในการซื้ออะไรพวกนี้ปุ๊บเราไปในนามบริษัทมันมีความน่าเชื่อถือมากกว่า
อืม อ่า อ่า
ใช่ไหม
อ่าเข้าใจ
ดีกว่าไปในนามบุคคลเนาะมันมีความดีงามของการที่แบบสมมติเราอยากจะจ้างคน
ค่ะ เออ
ลูกน้องที่เราจ้างมาปุ๊บเนี่ย
อ๋อ
เขาก็ได้ประโยชน์จากการที่เราจ้างเขาเหมือนกันมีเรื่องของรูปแบบระบบภาษีประกันสังคมที่
อืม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 
กฎหมายกำหนดไว้ว่าเราต้องจัดการอะไรบ้างในการเปิดบริษัทเนี่ยมันจะมีมาตรฐานของมันในการเปิดบริษัททำให้เราเนี่ยมีความคล่องตัว
อืม ค่ะ อืม
แล้วหลายๆคนก็ได้ประโยชน์ร่วมกัน
อืม
เนาะอันนี้คืออีก step หนึ่งคือในการขยับไปทำในการเปิดบริษัท
ไปบริษัทอืม
เนาะแต่พี่ให้อีกหนึ่งอย่างหนึ่ง
อ่า
คือพี่ว่าหลายๆคนอาจจะสมมติเราไม่ได้ขายธุรกิจที่เป็นแบบซื้อมาขายไปที่มีต้นทุนเยอะขนาดนั้นเนอะป่ะหรือเราอาจจะประเมินดูว่า
อืมอืมอืม
พี่ก็เห็นหลายๆคนเปิดบริษัท
ค่ะ
แต่ไม่มีทีมงานเห็นป่ะเขาเรียกว่า
อ่า
solo entrepreneur
โอ
ทำงานคน้เดียวบริษัทคนเดียวแต่
แต่มันจะเป็นต้องเป็นรูปแบบธุรกิจยังไงอย่างนั้นท่าน
ส่วนใหญ่จะเป็นรูปแบบธุรกิจแบบบริการรายได้เขาจะสูง
อ่า
แต่ว่าต้นทุนไม่ได้มีเยอะมากพอรูปแบบเขาเริ่มคำนวณแล้วว่าเอ้ยถ้าเกิดรายได้ต่อปีเนี่ย
อืม
เขา เสียภาษีแบบบุคคลธรรมดา
อืมอืม
เขาต้องเสียถึง 35%
อ่ามันเยอะ
ถูกต้องแต่ถ้าเกิดเขาเข้าในรูปแบบของบริษัทปุ๊บเนี่ยแล้วเขาสามารถจัดการบริหารจัดการได้ปุ๊บเนี่ยเขาจะเสียภาษีเหลือแค่
อ๋ออ๋อ
20% 15% อย่างเงี้ยมันก็จะประหยัดกว่าดังนั้นพี่จะบอกว่าช้อยของการเปิดบริษัทเนี่ยอาจจะไม่ใช่ในรูปแบบของการทำธุรกิจ
ค่ะอืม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  อืม อืม
ที่เป็นแบบซื้อมาขายไปซื้อมาไปธุรกิจที่เป็นบริการก็มี
อืม อืม อืม
เนาะ
อืมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของภาษี
ถูกต้อง
นิติบุคคลแล้วก็ธรรมดาที่ทุกคนควรรู้ไว้นั่นเอง หลังจากที่เรารู้3อย่างที่เราควรจะรู้แล้วก็คือเราอยากทำอะไรแล้วก็เราหาเงินทุนจากไหนแล้วก็สุดท้ายเราบริหารจัดการมันยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาทำให้มันเห็นภาพกันดีกว่าค่ะพี่แก๊ป
อืม
ใช่ซึ่งวันนี้พี่แก๊ปก็เตรียม Business Idea Statement มาอีกแล้ว
อ่าฮะคือพี่จะบอกงี้ก่อนว่า business idea statement น่ะมันคือน้องๆเขียนแค่5บรรทัดประมาณ5 บรรทัดเนอะฝ้ายลองเขียนมาแล้วถูกต้องมั้ย
5 บรรทัด ใช่เดี๋ยวอ่านให้ฟัง
แต่พอเขียน5 บรรทัดนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะพอเห็นภาพตัวเองว่าเฮ้ยธุรกิจเนี้ยคือฝ้ายอยากทำจริงหรือเปล่าแล้วมันมีคนอยากซื้อไหม
โอเคของฝ้ายนะคะฝ้ายเขียนว่าเครื่องสำอางและการแต่งหน้าคือสิ่งที่ฉันทำมันได้ดีชอบและมันสามารถสร้างความพึงพอใจให้กับคนที่ชอบดูแลตัวเองหรือว่าคนที่ชอบแต่งหน้าได้ด้วยการทำแบรนด์เครื่องสำอางสักแบรนด์เพราะว่าอยากแชร์ผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองใช้แล้วชอบแล้วก็ผลิตขึ้นมาเนาะซึ่งน่าจะมีจำนวน 1,000 คนที่มีโอกาสเป็นลูกค้าของฉัน
อ่า
แล้วก็ถ้าสมมติจะต่อยอดทางนี้จะตั้งราคาขายเท่ากับ300ถึง1,000 บาทต่อชิ้น ซึ่งน่าจะเป็นราคาที่พอแข่งขันกับธุรกิจใกล้เคียงที่อยากทำได้
อ่า
ค่ะ
พอเขียนเสร็จปุ๊บฝ้ายรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกว่าก็เหมือนเห็นภาพมากขึ้นว่าสมมติถ้าจะทำขึ้นมาจริงๆมันมีความเป็นไปได้มากกว่าสิ่งที่เราคิดฟุ้งๆนะ
อ่า
อ่า
หนึ่งคือเริ่มเห็นภาพแล้วว่ามันจะประมาณไหนถูกต้องไหมถึงแม้ว่ายังไม่ทำจริงๆเลยนะเนอะปะ
อืม ค่ะ ใช่
พี่พาไปดูอีก2จุดที่เราเห็นจากอันนี้คือฝ้ายจะเห็นว่าเฮ้ย
อืม
สิ่งที่เราอยากทำ กับสิ่งที่เราต้องการอ่ะ
อ่าฮะ
มันมีคู่นี้อยู่หรือเปล่า ใช่ไหม
อืม
อีกอันนึงที่ฝ้ายเห็นก็คือว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดฝ้ายทำสิ่งนี้ขึ้นไปอ่ะ
ค่ะ
ไอ้ตรงที่ฝ้ายบอกว่าขายได้ประมาณสัก 1,000 คนใช่ป่ะ ตอนที่ฝ้ายเขียน
1,000
1,000 คนนะฝ้ายนึกอะไรอยู่ตอนนั้น
ก็นึกว่าถ้าขายจะขายทางไหนได้บ้างสมมติถ้าลงทางโซเชียลก็น่าจะมีเพื่อนมาบ้างแบบบอกต่อบ้างถ้ามันดีเออ
ถูกต้องไหม ถูกต้องไหม เราจะประเมินจากสิ่งใกล้ตัวของรอบตัวเราก่อนว่าเฮ้ย
ก็
จะไปลงที่ไหนใช่ไหมพอเราไปลงใน
อิงจากเมื่อกี้ที่พูด
IG หรือว่าใน TikTok ปุ๊บเราเห็นภาพว่าเอ้ยแล้ว IG TikTok เรามีคน follow เท่าไหร่
ก็คือ connection เป็นทุนอย่างหนึ่ง
ถูกต้องไหมคนรอบตัวเรามีประมาณสักกี่คนที่เราจะขายได้
อ่า ค่ะ
เห็นปะไปขายช่องทางไหนดี
อืม
เห็นปะพอเราเขียนปุ๊บมันจะได้ทำให้เราคิดแล้วว่าเออว่ะ 1,000 ไหมหรือ 2,000 ดีนะเอ๊ะหรือ 10,000 นะ
อืมอืม
ถูกไหมซึ่งแต่ละคนอาจจะมีไม่เท่ากัน
อืมอืมอืม ค่ะ
ใช่ปะพอเสร็จปุ๊บพอฝ้ายเขียนต่อว่าน่าจะขายได้ราคา300ถึง 1,000 บาท
อืม
ใช่ปะอันนี้ฝ้ายตอนเขียนนะฝ้ายประเมินจากอะไร
ก็ดู หลายๆบริษัทหลายๆแบรนด์ที่แบบมีในปัจจุบันว่ามันต้นทุนเท่าไหร่แล้วแบบเขาตั้งราคาขายประมาณเท่าไหร่
ใช่ไหม ฝ้ายก็จะไป
เออ
research อยู่แล้วว่าเฮ้ยกระปุกประมาณเนี้ยเขาขายกันที่ราคาเท่าไหร่แต่พอฝ้ายเอา
เออ อืม
1,000 พี่ตีสัก500 บาทต่อกระปุกได้ไหม
โอเค
1,000 คูณ 500 ได้เท่าไหร่ครับ
500,000
500,000
หูเยอะมากเลย
เห็นไหมพอเมื่อกี้ยังอุ้ยเลยเห็นไหมแปลว่าเอ้ยเราพอเห็นว่าถ้าเกิดทำธุรกิจเนี้ย
เออเออ อ่า
เราน่าจะขายได้ประมาณเท่าไหร่
ค่ะ
ย้อนกลับไปแล้วเราควรลงทุนเท่าไหร่ดีอะ
อืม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 
นึกออกไหม มันสามารถที่จะประเมินได้ตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มคิดจะทำธุรกิจเขาเรียกว่าเจ๊งในกระดาษก่อน
เออ อ๋อ อ่าโอเค
เขียนเป็น statement ขึ้นมาก่อนแล้วก็ไม่มีข้อใดบนโลกใบนี้กำหนดไว้ว่าห้ามเขียนใบนี้ใบเดียวจริงไหม
อ่าใช่
นึกอยากทำอะไรเขียนได้เขียนไปก่อนเลยเขียนไปสัก10ใบจะเจอสักหนึ่งอย่างที่อยากทำ
เขียนไปก่อนเลย
นึกภาพออกไหม
ค่ะ
นะก็เอาฝากไว้เป็นเครื่องมือหนึ่งสำหรับน้องๆที่อยากเริ่มต้นทำธุรกิจ
อืม
แต่ไม่รู้จะทำอะไรดีก็ลองเขียนคร่าวๆบน
อืม
Business Idea Statement นี้ดูก่อน
อืมก็คือถ้าใครเขียนแผ่นนี้จบแล้วเดี๋ยวเรามาฟังสรุปทั้งหมดเพื่อแบบต่อยอดธุรกิจของเราอีกสักรอบว่าสมมติเราอยากทำธุรกิจค่ะพี่แก๊ปเราต้องรู้อะไรบ้างให้พี่แก๊ปสรุปให้ฟังหน่อยค่ะ
โอเคเรามาเติมเงินเติมความรู้กันว่าใน EP นี้สำหรับใครที่อยากเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยต้องรู้อะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
สรุปเลยนะครับ1คือให้เริ่มต้นจากความฝันตัวเองก่อน
อืม
เนอะถามตัวเองว่าอยากทำอะไรนะครับแล้วถ้าเกิดเราอยากทำอะไรปุ๊บแล้วสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องการมันจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเนอะอันที่2ครับคือพอเราเริ่มหาเงินได้เนอะเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะหาแหล่งเงินทุน
ค่ะ อืม
ว่าเฮ้ยเริ่มต้นทำธุรกิจปุ๊บเนี่ยจะหาแหล่งเงินทุนจากไหนถ้าดีสุดเลยพี่แนะนำว่าเริ่มต้นจากทุนเป็นศูนย์ เนอะมัน safe ที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดทำไปสักพักหนึ่งเริ่มมั่นใจแล้วนะครับต้องการหาแหล่งเงินทุนก็หาได้จาก2แหล่งคือเงินตัวเองเนอะเงินตัวเองแต่อาจจะเริ่มต้นจากการเก็บเงินตัวเองก่อนหรืออาจจะหาหุ้นส่วนก็ได้นะครับกับอันที่2คือเงินกู้ก็ไปกู้เงินมานะครับซึ่งพี่แนะนำว่าการกู้เงินเนี้ยมันต้องอยู่ใน
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
stage ที่เรามั่นใจแล้วว่าธุรกิจเราสามารถที่สเกลได้
สกิล
นะครับ อันที่3พี่แนะนำแล้วก็สอนน้องๆไปว่าถ้าเริ่มต้นทำธุรกิจให้แยกกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาและทำรายรับรายจ่ายตัวเองไว้ด้วยเนอะเงินเราจะได้ไม่ปนกันเราจะไม่ได้ไปเอากำไรมาเป็นค่าอาหารของเรานะฮะไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่าธุรกิจเราโตหรือยังนะครับและสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของภาษีเนอะวันนี้เราเติมความรู้ด้านภาษีกันไปก็คือภาษีนี่มีอยู่2แบบก็คือภาษีบุคคลธรรมดาก็คือเงินเข้าบัญชีเราเนาะกับภาษีนิติบุคคลก็คือเงินเข้าบัญชีบริษัทซึ่ง2รูปแบบนี้มีรูปแบบการเสียภาษีไม่เหมือนกันซึ่งพี่อยากจะย้ำตรงนี้ว่าการเสียภาษีเนี่ยให้ทุกคนมองไปเลยเนาะว่ามันคือหน้าที่เนาะ
อืม อืม
มันคือสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้วนะครับพอเรามองแบบนี้ปุ๊บว่าเฮ้ยอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำนี่คือหน้าที่ปุ๊บเนี่ยเราทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามเกม ของมันนะครับและจะทำให้เราเนี่ยทำธุรกิจอย่างสบายใจอะเนาะทำธุรกิจบนความถูกต้องอยู่แล้วนะครับก็ฝากไว้4เรื่องนี้นะครับวันนี้
และนี่ก็เป็นสรุป 4 ข้อจากพี่แกปเปอร์ค่ะ แล้วก็ใครที่อยากได้สรุปน่ารักสวยๆนะคะ ก็แค่ทุกคนแอดไลน์ afterklass นะคะ แล้วก็กดเข้าไปรับสมุด short note ได้เลยค่ะ รายการของเรานะคะก็จะ on air ทุกวันเสาร์สิ้นเดือนค่ะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง EP 6 แล้วเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆก็จะได้เติมเงินเติมความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่เรานำมาเสนอค่ะ ใครอยากฟังอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้เช่นเคยค่ะ วันนี้ฝ้ายกับพี่แกปเปอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ